การค้นหาปัญหาและแนวทางการสร้างความสุขด้วยวิธีวิจัยเชิงคุณภาพ เป็นแนวคิดที่เชื่อว่าข้อมูลประจักษ์ส่วนใหญ่เป็นตัวเลข แต่ที่ได้มาอาจผิดพลาดในการตีความ เพราะข้อมูลประจักษ์ที่เป็น fact มากกว่าความเป็นจริง truth ลักษณะเด่นการวิจัยเน้นความหมายมากกว่าข้อเท็จจริงที่มองเห็น ศึกษาประกอบเกี่ยวกับความรู้สึก ความพึงพอใจ ความผูกพัน ค่านิยม วัฒนธรรม ความทุ่มเท การคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ใช้การค้นหาความจริงที่ผู้วิจัยต้องศึกษาด้วยการสัมผัสประสบการณ์ตรง การวิจัยเชิงคุณภาพเกิดขึ้นในสถานการณ์ธรรมชาติเพื่อเข้าถึงความหมายภายในบริบทที่ศึกษา เช่นความสุขของคนคืออะไร เป็นอย่างไร ต้องทำอย่างไร ใช้มนุษย์เป็นตัววิจัยเอง เป็นเครื่องมือสำคัญในการเก็บข้อมูล ไม่ยึดโครงสร้าง ไม่ยึดรูปแบบที่ตายตัวในการค้นหาความเป็นจริง ใครเป็นคนบอก ใครเป็นคนทำให้เกิดอย่างนั้น ผู้ถูกศึกษาและผู้ศึกษามีปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลาและติดต่อกันอย่างนานพอสมควรจนเกิดความไว้วางใจ และแสดงพฤติกรรมอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นเช่นนั้นแน่หรือทำได้จริงหรือทำแล้วได้ผล จุดเด่นของการหาข้อมูลของความสุข บันไดไปนำสู่บรรลุผลความสุขของคนและองค์กร ข้อมูลความสุขเกิดจากการพูดคุยที่เป็นธรรมชาติ ผลที่ได้จึงเป็นข้อมูลความสุขที่แท้จริง ข้อมูลความสุขนี้สามารถนำไปปฏิบัติได้ การประยุกต์แนวคิดการวิจัยเชิงคุณภาพมาใช้แผนเสริมสร้างความสุขของคนในองค์กร การค้นหาปัญหาและแนวทางการสร้างความสุขด้วยวิจัยเชิงคุณภาพ ค้นหาสมมติฐานที่นำไปทดสอบหรือสนับสนุนคะแนนเฉลี่ยความสุขที่ได้จากการทำ เอพิโม มิเตอร์ ค้นหาสถานการณ์เพื่อเข้าใจความหมายกระบวนการหรือคำอธิบายของพฤติกรรมที่ปรากฏต่างๆที่เกิดขึ้นในหน่วยงานหรือองค์กร ค้นหาประเด็นปัญหาเฉพาะใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร กำหนดประเด็นโฟกัสในการแก้ปัญหา ค้นหาวิธีการแก้ปัญหาที่ได้ข้อเสนอจากคนทำงานหรือในหน่วยงานหรือองค์กร ประมวลรูปแบบกระบวนการของกิจกรรมที่นำไปสร้างความสุขให้คนทำงานในหน่วยงาน อันมีหลากหลายขึ้นอยู่กับบริบทแต่ละส่วนงาน การคุยกับข้อมูลความสุขที่ถูกทิศทาง คือค้นหาประเด็นเบื้องต้น ตะล่อมกล่อมเกลา คุยให้เนียนต้องคุยอย่างไร สร้างความเข้าใจไว้ใจให้ข้อเสนอ สรุปแนวทางเพื่อสร้างความสุข ใครจะเป็นคนคุยกับข้อมูลความสุข เจ้านาย เจ้าของหรือผู้ประกอบการ เอช อาร์ หัวหน้าอื่น เพื่อนร่วมงานตัวคุณเองใครอีก ลงมือคุยกับความสุข วางแผนคุยกับใคร เลือกใครมาคุย คุยแบบไหน ใช้วิธีคุยแบบไหน คุยอย่างไร ใช้เครื่องมืออะไร สถานที่ คุยที่ไหนสะดวกเป็นความลับ เทคนิคการคุยกับข้อมูลความสุข นักสร้างสุขทำให้หัวข้อการพูดคุยครอบคลุมเนื้อหาของข้อมูลความสุขที่ต้องการตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ หัวข้อของ การพูดคุยมีความยืดหยุ่นสูง นักสร้างสุขสามารถแทรกหรือตัดคำถามให้เหมาะสมกับบรรยากาศกลุ่ม หรือเปิดเป็นประเด็นใหม่ที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์ที่ต้องการเจาะลึก นักสร้างสุขควรเป็นผู้สร้างประเด็นคำถามและถามคำถามด้วยตนเอง กรณีนักสร้างสุขไม่สามารถทำเองได้ต้องเป็นการสร้างร่วมกันกับผู้ที่ต้องไปพูดคุยเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน การพูดคุยกับข้อมูลความสุขที่ดี ใช้คำถามสั้นๆเข้าใจง่าย คำถามเปิด กระตุ้นให้เกิดความคิดเห็นประสบการณ์แสดงความเข้าใจความรู้ทัศนคติที่เกี่ยวข้องประเด็นนั้นๆ หลีกเลี่ยงคำเฉพาะคำศัพท์ยากๆควรเป็นคำถามที่ผู้ตอบสามารถตอบได้บนพื้นฐานของความรู้ของตนเอง ใช้คำถามที่เป็นกลางไม่ถามนำหรือชักจูงให้ตอบในแนวที่นักสร้างสุขต้องการ หลีกเลี่ยงคำ ข้อความแสดงความเห็นที่ต่อต้านอย่างรุนแรง คำถามไม่ควรมีลักษณะแบบอคติ ผู้ตอบเกิดความรู้สึกอับอายกลัวเสื่อมเสีย ในแต่ละคำถามควรมีข้อ ข้อถามเพียงประเด็นเดียว ควรใช้คำถามลงท้ายด้วยว่าอย่างไรเพราะเหตุใดเสมอ ข้อสำคัญก่อนเข้าสู่การพูดคุยกับข้อมูลความสุข ตาดูเพราะอะไร แก้อย่างไร หูฟัง กายจับต้องได้อะไร ที่อย่างไรจิตสัมผัส วิธีสนทนากลุ่ม เทคนิคการนำข้อมูลความสุขไปสร้างแผนปฏิบัติการความสุข มิติสุขภาพดีผ่อนคลายดี น้ำใจดี จิตวิญญาณดี ครอบครัวดี สังคมดี ใฝ่รู้ดี สุขภาพเงินดี การเงินดี ใคร กลุ่มเป้าหมายทำอะไร กิจกรรม สถานที่ อย่างไร กระบวนการ แผนสร้างสุขให้การดำเนินงานและองค์กร กำหนดชื่อโครงการ กำหนดเป้าวัตถุประสงค์ กำหนดผู้รับผิดชอบ